บ้านบ่อหลวง ศูนย์กลางราชการของอำเภอบ่อเกลือ เป็นชุมชนที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และเศรษฐกิจมาตั้งแต่สมัยโบราณ เป็นแหล่งผลิตเกลือสินเธาว์บนภูเขา ที่มีความเก่าแก่กว่า แปดร้อย ปี
ต้นกำเนิดแม่น้ำน่านเด่นตระการ
แม่น้ำน่านเด่นตระการด้วยขุนเขาเกลือสินเธาว์หรือชื่อ
เกลือสินเธาว์หรือชื่อ งานฝีมือ
งานฝีมือเครื่องจักสาน
บ่อเกลือแห่งนี้นะคะก็จะมีอายุประมาณแปดร้อยปีค่ะ
เหยียบ
ลองขึ้นมาดูบ่อเกลือได้นะ
ขึ้นบันไดสามขั้น
บ่อเกลือนี้จะลึกประมาณ สิบห้าถึงสิบหก เมตรใครอยากชิมน้ำเกลือบ้าง
แล้ว เค็มไหมคะ เค็มค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูโรงต้มเกลือนะคะ
นี่แหละเราพามาดูการต้มเกลือแล้ว การต้มเกลือนะคะ เราจะสาวน้ำเกลือค่ะ จากบ่อน้ำเกลือค่ะ ภายในหมู่บ้านนะคะ มันจะไหลตามท่อ พี วี ซี มาสู่บ่อพักน้ำเกลือค่ะ รอให้ตกตะกอนหนึ่งคืนนะคะ ถึงจะนำมาต้มแบบนี้ได้ค่ะ
แล้วมันต้มนานแค่ไหนเหรอคะ
ประมาณถ้าไฟอ่อนก็ประมาณ
เจ็ดถึงสิบ ชั่วโมงค่ะ ถ้าไฟแรงก็ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงค่ะ อันนี้คือที่พักเกลือนะคะ ที่เราต้มเสร็จแล้วเราก็จะนำมาพักไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็บรรจุถุงนะคะ
เขาก็ขายใช่ไหมคะ
ค่ะ แต่เกลือตรงนี้ก็ยังจะไม่มีไอโอดีนนะคะ ถ้าต้มเสร็จแล้วค่ะ เราต้องนำไปผสมค่ะ
แล้วก็เกลือตรงนี้นะคะสามารถทำผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ค่ะ
ความรู้การทำเกลือสินเธาว์อันเป็นเอกลักษณ์และภูมิปัญญาของคนที่บ้านบ่อหลวง ได้รับการถ่ายทอดต่อไปยังนักท่องเที่ยว โดยกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ของชุมชน
ครับผมเราโชคดีที่ได้ มจธหรือพระจอมเกล้าธนบุรีนะเป็นพี่เลี้ยงให้ในการเริ่มต้นทำมัคคุเทศก์น้อย ส่วนมากก็จะเน้น วัฒนธรรมของตัวเอง ภาษาเครื่องแต่งกาย แล้วก็เพื่อมาเรียกว่ารองรับการท่องเที่ยวของอำเภอบ่อเกลือ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ที่เป็นการกระจายข้อมูลหรือว่าเป็นที่สอบถามข้อมูลของนักท่องเที่ยว แล้วก็พาเที่ยวในในตัวอำเภอบ่อเกลือครับ คนที่นี่ก็จะผสมกันหน่อยนะครับ มีทั้งคนพื้นเมืองหรือว่าคนเมืองเนี่ยครับ แล้วก็จะมีทั้งชนเผ่าลัวะแล้วก็มีมงครับผม แล้วเราพยายามจะค้นหาว่าเรามีวัตถุดิบอะไรบ้างที่อยู่ในพื้นที่ แล้วมาปรับกลยุทธ์ยังไงเพื่อเพื่อจะให้คนทางภาคกลางหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะทานอาหารเราได้ ก็จะได้ได้เด็กๆซึ่งซึ่งเป็น เรียกว่าบุคลากรสำคัญ เอามาเปิดเวทีตรงนี้
ความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่บ่อเกลือ ก่อเกิดเป็นอาหารประจำท้องถิ่นมากมาย ที่แต่ละครอบครัวยังคงทำสืบทอดไว้ไม่ให้สูญหาย
หนูมาอย่างเจ้า
มาพ่อแม่
แกงหน่อไว้
ยาอาหารเจ้า
อ๋อ วันนี้แม่จะมาแกงหวายให้หนูพอนะจ๊ะ
เจ้า
ก่อนที่จะแกงหวายต้องมีการเตรียมแม่หมุน
น้ำพริก
น้ำพริก
เจ้า
น้ำพริกแกงเนาะ
น้ำพริกนี่มีส่วนผสมอีหยังพ่องเจ้า
น้ำพริกแกงนี่
มี ขมิ้นมีตะไคร้
เจ้า
มีหอม มีพริก
เจ้า
ใส่เกลือใส่กะปิแบบแบบน้ำพริกเครื่องเขาธรรมดานี่น่ะ
เจ้า เจ้ามันจะเผ็ดเจ้าเจ้า
บ่เผ็ดนะอ๋อมันพอดีพอดี
ส่วนที่สำคัญที่สุดก็จะคือปลานี่ล่ะเจ้า
ใส่นั่นก็
ปลานี่คือปลาหยังเจ้า
ปลาบูกับปลามันจ้ะ
โอ้ปลามันใส่กุ้งใส่
จ้ะ
ปลาหลายอย่างอยู่
จ้ะ แล้วก็จะมีหน่อหวายมีปอกไอ้ส่วนแรกที่มันจะมีชิ้นนี่จะจะ
เจ้า
จะเป็นตั้งนอกที่แก่ๆนะเจ้าแล้วปอกอีก เอาแต่ตั้งในมันนะเจ้า หวายนี่เขาจะเอามาจากในป่าเขาพอเขาตัดออกไปแล้วจะมีจะเขาจะมีปลูกเสริมตัวจ้ะเจ้าเพื่อบ่ให้มันเสียธรรมชาตินะเจ้าหวายนี่เอามาถ้าว่าชิ้นใหญ่ๆมันก็จะบ่บ่ค่อยเปื่อยนะเนาะบ้านเฮาว่าต้องหั่นเป็นชิ้นน้อยๆนะคะเป็นกำๆนะจ๊ะ
มันจะมีหน่อออกมา
ข้าวน้องลองชิมดูเนอะเจ้า ล้ำกว่าเจ้า
อร่อย
อืมล้ำกว่าเจ้า
อร่อยเจ้า
อืมถ้าจะให้ล้ำแต่แต่ต้องทำชิมชิมหลายนะจ๊ะ
ครับผมนี่ก็คือเป็นผลผลิตของ การที่เราอนุรักษ์ไว้นะครับ อาหารที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นผลพวงจากที่ธรรมชาตินั้นแบ่งปันให้เราครับผมพี่ใหม่ครับแล้ววันนี้มีอะไรมั่งครับที่เอามาแนะนำกัน ครับผม
วันนี้มีเมนูแรกก็จะเป็นลามบอนนะเจ้า ลามบอนก็จะมีส่วนผสมก็มีหลายหาได้ธรรมชาติของหมู่เฮานี่แหละบ่ต้องไปซื้อไปหาที่อื่นเจ้า
ครับ ครับ ครับ
อัน
อันนี้นะอย่างครับนี่อยู่ในกระบอกนี่
จ้ะ อันนี้คือ ลามบายหวายเจ้าลามหวาย
หลอมอ๋อหวายนี่เอามาแกงก็ได้เอามาหลามก็ได้เนาะครับผม
เจ้า เจ้าเนี่ยได้หลายเมนูเจ้า
ครับผม
อันนี้คือแกงหวายนะเจ้า
แกงหวายครับอ๋อครับ
แกงหวายใส่ปลาปลากะหาด้วยปลาลำน้ำมังบ้านเฮานี่ล่ะเจ้า
ครับ
ที่เฮาอนุรักษ์ไว้นะเจ้า
ครับ แล้วนี่ดูครับ
เฮา อันนี้คือปลามันเจ้า
ได้ข่าวว่าตัวเนี้ยเป็นเป็นไฮไลท์เลยกะ
เจ้า
คนคนใดมาบ่อเกลือนี่ครับบ่ได้กินไอ้นี่มาถึงบ่ถึงบ่อเกลือเนาะ
สุดยอดเลยเจ้าของความอร่อยเจ้า
ครับผมพี่ใหม่ครับอันนี้เป็นเป็นอะไรอย่างครับตัวนี้
เจ้า อันนี้คือหลามผักกูดใส่มะกอกเจ้าใส่ปลามันเจ้าใส่ปลาบูปลาเมืองเมืองของบ้านเฮาเนี่ยเจ้า
อ๋อครับ ครับ
เจ้าที่เฮาอัน
นี่นี่มีมะกอกตัวเนาะนี่อ๋อบ้านเฮานี่จะใจมะกอกแทนมะนาวเนาะคนจะนิยมกินมะกอกมากกว่ามะนาวเนาะ
เจ้า เจ้า เจ้าเจ้ามะกอกมันจะมีรสหวานน้อยๆแล้วก็ออกเปรี้ยวๆน้อยๆนะเจ้า
ครับ รสหวานครับ ครับ แล้วอะไรเอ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 ตัวนี้กับน่าจะหนีบ่พ้นน้ำพริกมะกอกไหมก็ครับ
ใจแล้วเจ้า
ปกติกินกันอย่างครับน้ำพริกมะกอกเนี่ย
อันนี้จากน้ำพริกมะกอกนี่กินกับข้าวนึ่งเนี่ยเจ้า
ครับ พักหนึ่งแบบผักขี้หูดนี่นะครับ
เจ้าเจ้า
อ๋อนี่ของมาเก่าเนาะ
เจ้า
ผักพื้นบ้านของเราเลยนี่
ซึ่งเฮาบ่ได้บ่ต้องไปซื้อที่ตลาดเลยเจ้าหาหาในธรรมชาติของบ้านเฮาเนี่ยเจ้า
ครับ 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 ดีเนาะที่เขารักษา
เจ้า
ระบบนิเวศรักษาธรรมชาติ
เจ้า
สุดท้ายเปิ่นก็คือเขาว่าเป็นอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์ดีเนาะ
เจ้า
ครับ ที่นี่บ้านฉันเนาะอำเภอบ่อเกลือเนี่ย ทุกวันนี้ครับมันก็ยังเป็นบ้านตีตีน่าอยู่น่าฮักอยู่ก็เนื่องมาจากการตีเจ้าบ้านของเราร่วมแรงร่วมใจกันดูแลบ้านของตัวเองแล้วก็ให้เป็นบ้านที่น่าฮักแล้วก็น่าอยู่ต่อไปครับผมบ้านฉันที่บ่อเกลือครับ
และนี่คือเรื่องราวบ้านของฉันที่อำเภอบ่อเกลือ ซึ่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ วัฒนธรรมประเพณี และอาหารท้องถิ่นที่ได้รับการสืบทอดจากคนรุ่นเก่า สู่เยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้ได้รู้จักถึงรากเหง้าของบ้านเกิด และสืบทอดต่อไปไม่ให้สูญหาย